รู้ไหมคะว่าหลังเกษียณเรื่องเงินเรื่องไหนสำคัญที่สุด หลังเกษียณค่ะรายได้ประจำหายไปแต่ค่าใช้จ่ายยังอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะคะ ทั้งค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้นทุกปี ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมั่นคงก็คือกระแสเงินสดที่ไหลเข้าอย่างต่อเนื่องค่ะ ดังนั้นมาดูกันนะคะว่าเราจะสร้างรายได้หลังเกษียณได้จากทางไหนบ้าง 1 คือเงินปันผลจากหุ้นหรือกองทุนคุณภาพค่ะ โดยควรเลือกบริษัทหรือว่ากิจการที่มั่นคงจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอนะคะ อย่างเช่นกลุ่มสาธารณูปโภคหรือว่ากลุ่มธนาคารเป็นต้น 2 คือรายได้จากทรัพย์สินให้เช่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังที่ 2 คอนโดหลังที่ 2 หรือที่ดินว่างเปล่า ถ้าเราปล่อยเช่า ให้เงินทำงานแทนเราก็จะมีรายได้จากค่าเช่าเข้ามาทุกเดือน 3 คือการลงทุนในตราสารหนี้หรือว่าพันธบัตรออมทรัพย์นะคะ ผลตอบแทนอาจจะไม่ได้สูงมากนัก แต่ว่ามีความมั่นคง ความเสี่ยงต่ำและช่วยให้เงินไม่จมด้วยค่ะ 4 คือควรทำงานอดิเรกที่สร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นสอนหนังสือออนไลน์ ปลูกต้นไม้ หรือแม้แต่รับงานพาร์ทไทม์นะคะ เพราะว่าเราจะได้ทั้งเงินแล้วก็ความสุขด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะเราจึงควรลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ เราจะได้เกษียณสบายมีกระแสเงินสดใช้ทุกๆเดือนค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ